เริ่มต้นกับ Windows สิบเอ็ด ก็มาเช็ค User Account Control Setting หรือ UAC กัน
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่ Clean Install ละกันครับ ใครที่มีการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด แบบเต็มรูปแบบแบบล้าง format หมดเลยเนาะก็เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาครับ ทุกครั้งนะครับ ตั้งแต่ โอ้โห Windows เจ็ด Windows แปด Windows สิบอืมเราก็อยากจะให้เช็คตัว User Account Control Setting หรือ UAC เดี๋ยวขอผมขออนุญาตนะครับ อันนี้ผมอัปเกรดขึ้นมาก็เซตไว้หมดแล้วแหละ อ่ะ ปิด เอ็น วี ดี เอ ปกติถ้าเรียกขึ้นมา คุณก็จะเปิด Narrator ยังใช้คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ โดยการกด Control Windows ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Enter ครับ
Narrator dialog, OK, button,
อ่า นี่ครับ
Alt plus O, heads up.
Narrator ก็จะขึ้นมาให้ใช้ งานนะครับ
Narrator keyboard change.
อ่า แล้วเราอยู่ที่ปุ่มโอเคก็ Space Bar ไป
Narrator heading level one,
อ่า Windows M ย่อ Narrator ลงมานะครับ
and desktop list, Morcom.
Narrator ยังใช้งานเหมือนเดิม Windows M ไปที่ Desktop กดตัวอักษรไหนอย่างเช่น R นี่ก็จะไปที่ Recycle Bin
Recycle bin, three of twenty-two,
กดปุ่ม Start Menu
selected. Start window, search,
ก็จะไปมา ที่ Search Box
search box, edit,
Search Box ตรงนี้ นะครับ
type here to search.
อ่า ผมกด Escape ก็จะปิด Search Box อ่ะ แต่เราจะไปเช็ค UAC กันครับ ก็กด Start Menu ครับ อ่า เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆปึ๊บ อ่า
Desktop list.
ถ้าไม่มา บางที Escape ไม่มากด Windows M ครั้งหนึ่งนะครับ Windows สิบเอ็ด เนี่ยครับ อ่ะ กด Start Menu ครับ ปึ๊บ บางทีเขาไม่ยอมพูดเนาะ
Recycle bin.
อ่า Start Menu มาสิ มาสิ อ่า
Taskbar pane,
อ่า เดี๋ยวนะครับ
st-
อ่ะมาละ
start window, search, search box, edit,
บางทีชอบดื้อนะ
type here to search.
ของใหม่ๆกับผมนะครับ อยู่ที่ Search Box นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า UAC นะครับผม U A C
U, C, A, Ch, C. Change user account control settings, control panel, press right to switch preview, one of one level one,
เจอ Change User Account Control Setting นะ ครับ Enter เข้าไปครับผม
user account control settings window,
อ่า เข้ามาแล้วครับ
link, tell me more about user account. Con-
เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย Tell me more about นี่ครับ แท็บมาหนึ่งครั้ง
Notification level, slider, zero percent,
อ่า ของคุณก็จะเป็น
thirty, sixty-seven,
อ่า หกสิบเจ็ด หรือจะเป็น
thirty-four,
สามสิบสี่ หกสิบเจ็ด อย่างเงี้ยครับ
six, one hundred,
เต็มสุดคือ หนึ่งร้อย อ่า ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่
sixty-seven,
หกสิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ หรือ สามสิบสี่
thirty-four,
อ่า ก็กดลูกศรลง
zero.
หรือลูกศรขึ้นตามแต่ว่าคุณอยากได้ค่าการรักษาความปลอดภัยของคุณเนี่ยระดับไหนนะครับผม แต่หลายท่านก็ชอบอยู่ที่ หกสิบเจ็ด
sixty-seven,
อ่า ใช้ลูกศรขึ้นลงเอานะครับ ลูกศรลง
thirty-four,
สามสิบสี่ แต่ผมเนี่ยผมชอบ คือความปลอดภัยผมต่ำมากเลย ก็คือ
zero.
zero หรือ ศูนย์ ก็คือ never ความปลอดภัยไม่ค่อยมีนะครับ อ่ะ ก็ผมใช้ตาทิพย์ก็ หรือ เอ็น วี ดี เอ เวลาที่จะเปิดการใช้งานชอบมาถามให้ yes no ผมไม่ค่อยชอบให้ถาม ผมก็เลยเอาเวลาติดตั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่อยากที่จะให้ถามก็เลยเลือก UAC เป็นศูนย์นะ จริงๆ เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีอ่ะศูนย์ก็ศูนย์ไปเนาะอ่ะก็เอาเป็นว่าบทเรียนนี้มาพาให้รู้ว่า UAC ตั้งเหมือนเดิมเดะเลยครับ ก็แท็บมาที่โอเค
OK, button.
อ่าพอเจอโอเคแล้ว Space Bar ไป
Sp- desktop.
อู้ของผมออกมาเลยครับ ของเพื่อนๆ จะขึ้นเตือนมาว่าเออคุณแน่ใจหรือเปล่า ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นศูนย์เนี่ยมันมีเอ่อความปลอดภัยที่น้อยลงนะอะไรปรึ๊ดๆนะ คุณก็กด alternate ค้างไว้แล้วกดตัว Y อ่า ถ้าเขาขึ้นให้โอเคอีกทีก็โอเคไปครับ เท่านี้เองครับ UAC ก็จะเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ กับตรงนี้เราก็จะมาเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เป็น step by step นะครับ บทเรียนที่ หนึ่ง UAC เหมือนเดิมเรียกใช้ Narrator ก็เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ลาไปก่อนแล้ว เรียนกันทีละนิดทีละหน่อยจะได้คล่องกับการใช้งาน Windows สิบเอ็ด ไปด้วยกันกับผมบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus สีโชควอรินันครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว